สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ มาลองใช้ มินิ DJI Pocket เดิน โอเค connect ได้ยินเสียงป้าหรือเปล่าป้านุชนะคะ วันนี้ก็ มานั่งโดนแดดนิดนึงก่อนออกไปข้างนอกนะคะ ตอนแรกอะว่าจะออกไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แต่เผอิญหิมะยังลงอยู่เลย พอหิมะลงก็ไม่กล้าเดินไปไกลกลัว ปวดห้องน้ำ วัย 50กระเพาะปัสสาวะไม่ค่อยแข็งตัวสักเท่าไหร่ ไม่ใช่แข็งตัวสิไม่ค่อยแข็งแรงกลัวเขาจะเข้าห้องน้ำ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มา ใช้เวลาซัมเมอร์ปีนี้ข้างนอกกันบ้างนะคะ ก็คงไม่อีกกี่วัน ก็ วันนี้ ป้านุชก็อยากจะมาเมาเรื่อง การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเราจะต้องอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีใคร ทำไมหรอ ป้านุชไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ แต่พูดเผื่อไว้ เพราะว่าป้านุชเนี่ยเคยคิดว่าจะอยู่คนเดียวเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ แต่งงานมานะคะ ถ้าใครติดตามช่องป้านุชก็จะรู้ว่า ป้านุชแต่งงานกับสามีต่างชาติคนแคนาเดียนมาอยู่แคนาดา แล้วก็ผ่านอะไรมาบ้าง ก็เข้าไปติดตามได้นะคะ เข้าไปติดตามได้ เดี๋ยวจะลิงก์เอาไว้นะคะ ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วหย่ากันเพราะอะไร นะคะ แล้วก็จนมาถึงชีวิตณปัจจุบันนะคะ แล้วก็เกริ่นเรื่องที่ว่ากลับไปเมืองไทยเมื่อปีที่แล้ว นะคะ เพราะว่าที่กลับไปเนี่ย เพราะตั้งแต่โควิดเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้านถูกไหมคะ ก็ยังคิดว่า ได้โอกาสละ จะเอาว่าที่ผัวใหม่ <laughs> สามีใหม่ ว่าที่นะคะ ยังไม่ได้แต่ง แต่ก็ โดนไปหลายรอบแล้วค่ะ ก็คิดว่าคงน่าจะเป็นสามีแล้วค่ะ นะ ก็สนุกสนุกกันหน่อยนะคะ ก็กลับบ้านก็อย่างที่เหมือนเดิมนะคะ เล่าเรื่องคลิปว่า ตั้งแต่มาอยู่แคนาดานะคะ ทำงานหาเงินมา ครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตก็ตั้งแต่อายุเข้า 30 นะ ตอนนี้ 50 50 บวก 53 นะคะ พอมานั่งกรองความคิดของตัวเองนะคะ ที่เจอครอบครัวของในที่นี้ก็คือลูกนะ ป้านุชมีลูก2คน คนโตใน 35 คนเล็กนี่ 30 ปีนี้นะคะ ก็ประมาณว่า เขาสมควรที่จะดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ สมควรที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ต้องมาให้พ่อแม่ มาเป็นภาระให้เราต้องมานั่งกุ้มนั่งเครียดนั่งทนทุกข์ว่า ทำไมลูกเรา ถึงไปได้ไม่ไกล นะคะเราก็ไม่อยากไปโทษเขานะคะเพราะว่าเขาไม่ได้โตมากับเราหรือสิ่งแวดล้อมที่เขาโตมาเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าพ่อแม่แยกกันแต่มันไม่ใช่ประเด็นค่ะมันอยู่ที่ความคิดของคนมากกว่า ป้านุ่นนี่จบแค่มัธยมนะคะลูกสองคนนี่จบปริญญา จบสถาปัตย์จบศิลปากรคน นะคะก็ ที่มาพูดนี่ก็คือพอเราโตจนวัย50ผ่านอะไรมาเยอะแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่น่ากลัวแล้วค่ะกับการที่จะอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวตอนนี้นะคะถ้าไม่เจอใครที่รักเราจริงๆหรือเข้าใจเราจริงๆหรือเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า compatible นะคะคือเสมอเสมอศีลศีลเสมออ่ะภาษาไทยศีลเสมอ ฉะนั้นอยู่คนเดียวเถอะค่ะ ทำไมป้านุชพูดว่า อยู่คนเดียวดีกว่าเพราะตอนแรกกะว่าจะไม่มีใครแล้วค่ะ กะว่าจะทำงานอะลูกโตมาแล้วก็จะเก็บเงินที่เหลือเนี่ย ไว้ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะท่องเที่ยวบ้าง สอนโยคะบ้างทำนู่นทำอะไรที่เราชอบละเราไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะต้องหาเงินให้ทันชนเทอมชนปีชนส่งพ่อส่งแม่อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็เสียไปแล้วอ่ะอันนี้ตัดไปอ่ะพอคุณแม่เสียก็ดันมาเป็น บุตร บอกทำไมมันอยู่ใน ไซเคิลอยู่ในวงกลมวงจรแบบนี้ถ้าเราไม่รีบตัดออก สุดท้ายเราเหมือนมาเป็นใช้หนี้ชีวิตเขาไม่มีวันจบสักที ถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยป้านุชเนี่ยไม่ใช่สายเข้าวัดนะคะจะบอกให้ ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ย สังคมที่คนในวัดเนี่ยมันทำให้รู้สึกเราไม่อยากไป นะคะบางทีก็เจอคนดีบางทีเจอคนที่แบบ มาทำไมวัด มาวัดแล้วมานั่งนินทาชาวบ้านอยู่บ้านเถอะนินทากันที่บ้านก็ได้ นะคะป้านุชนี่เป็นคน introvert นะคะ แต่ก็ไม่ใช่นะคะป้านุชนี่เป็นคนชอบสังคมนะคะชอบเจอเพื่อนฝูงชอบไปดูงานทัศนศึกษานู่นนี่นั่นนะคะ แต่มาถึงวัยเนี้ย53 ปีนี้นะคะเพิ่งเข้า53 ปีนี้เมื่อมกรา ก็มานั่งคิดว่า มาดูเงินของเรานะคะเงินพอมีความรู้สึกว่าตอนนี้โลกเนี่ยถ้าทุกคนตามข่าวสื่อในโลกทุกวันนี้นะคะโดยเฉพาะ เพื่อนเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศทั้งหลายนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครอยู่อเมริกาบ้างเอ่ย มีประเด็นหรือเปล่าคะต้องกลับบ้านกันไหมก็เป็นห่วงก็ส่งกำลังใจให้นะคะ ส่วนป้านุชเนี่ยอยู่แคนาดา มีโครงการว่าจะไปเที่ยวอาริโซนาที่สหรัฐอเมริกา ก็คงไม่ได้ไปแล้วค่ะ เพราะอย่างที่ข่าวบอกนะคะว่า ถ้าข้ามไปจะต้องทำนี่ทำโน่นกอกโน่นกอกนี่ ก็เที่ยวโตลอนโตต่อไปแล้วกัน โอเคไหมคะ นะคะด้วยวัย 50 บวกขึ้นมาแล้วเนี่ย ปกติปนุก็เป็นคนไม่สุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะจะสอนลูกสอนทุกคนที่รู้จักเสมอนะคะว่าหรือเพื่อนหรือนักเรียนที่เคยสอนมาเนี่ย จะทำธุรกิจหรือจะใช้เงินที่ยังไม่มีเนี่ยในลักษณะไหนใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยมาพูดของตัวเองก่อนนะว่าสอนตัวเองเสมอว่า ตั้งแต่เคยปิดร้านประเด็นก็คือเคยปิดร้าน business ปิดธุรกิจ แล้วปนุษเป็นคนเดียวที่ใช้หนี้ ลูกเขาก็ไม่เคยมาช่วยใช้หนี้ นะคะลูกเขาไม่เคยมาช่วยใช้หนี้ แม่เขาก็ไม่เคยมาถามว่าเป็นหนี้เยอะไหม เป็นเท่าไหร่ ไหวไหมลูก ก็ไม่มีใครมาถาม สามีที่เลิกกันไป ตอนที่เขารู้ว่าปนุษจะต้องปิดร้านเขาก็ไม่เคยมาใส่ใจหรืออะไร นะเหมือนกับว่า เราผ่านจุดที่พีคที่สุด หรือที่ต่ำที่สุดนะเคยอยู่สูงที่สุดที่เขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว พออยู่ที่สูงพอมันหล่นลงมาก็หล่นวูบอันนี้เรื่องจริงนะคะเกิดกับใครบ้างเอ่ย วันนี้ก็แสงนะคะแสงวันนี้แสงค่อนข้างสว่างมากปนุษหามุมไม่เจอก็เต็มหน้า ก็ไม่เป็นไรนะคะก็มานั่งเมาท์มอยกันตอนนี้ก็อยู่ในบ้านนะคะยังอยู่ในบ้านอยู่ ก็นี่แหละค่ะเมื่อคลิปที่แล้วก็คุยเรื่องที่ว่า ลูก นะคะคำว่าลูกลอลิงสระอูกอไก่นะปนุษอาจจะสำเนียงลูกลูกไม่ค่อยชัดนะคะก็เลยต้องสะกดไปบางคำ นะคะเขาก็มาขอ เขาไม่ใช้คำว่าขอเขาใช้คำว่ายืม ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรเรา แล้วเขาจะมาขอ เขาจะมาส่งข้อความตรงนี้ทำไมป้านุชเลยตัดปัญหาว่าไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า เพราะเวลาที่เราลำบาก เขาก็ไม่เคยเข้ามาหยิบยื่น แค่คำถามว่าแม่ไหวไหม แม่จะกลับบ้านไหมมาอยู่กับผมก่อนก็ได้ก็ไม่มีแล้วก็เข้าใจนะคะว่าสภาพที่เขาอยู่อ่ะมันก็ไม่ได้ดีอะไรถูกไหมอันนี้เราเข้าใจ แต่ก็ประเด็นว่า คนเรามันถามไถ่กันหน่อยมันก็ดีถูกไหมนะ ถึงว่าตอนนี้ถ้าเรามีเงินนะคะ เรามีเงินเนี่ยเก็บไว้ค่ะเก็บไว้กับตัวเองนะคะจะมีมากมีน้อยนะคะตอนนี้คุณยังมีแรงที่จะทำมาหากินทำอะไรได้ทำไปค่ะ ป้านุชน่ะเคยเป็นเด็กร้านอาหารก็เป็นมาแล้วนะคะเป็นทุกอย่างเป็นแม่บ้านขัดห้องน้ำขัดส้วมชาวบ้านก็ทำมาหมดแล้ว นะคะ แล้วเงินเนี้ย ส่งไปให้คน ทางบ้านนะคะเพื่อพ่อแม่ที่อยู่ต่างประเทศน่าจะรู้นะว่าคนไทยเนี่ย คิดว่าเรามาอยู่เมืองนอกเนี่ยสบาย หาเงินได้เดือนละเป็นแสนแสน เช่าบ้านเดือนหนึ่งทีละ 2-3 หมื่น ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง นะคะ ค่าใช้จ่ายสูง แต่เราก็ทำงานเหนื่อยเพื่อให้ได้มาถูกไหม อยู่เมืองไทยป้านุชกลับไปเมืองไทยเมื่อปีที่แล้ว ไปเดินห้างแป๊บนึงเดินผ่าน ไอ้ห้างอะไรพารากอน เรายังนึกแปลกใจแล้วว่าห้างเมืองไทยนี่เยอะ แต่คนไทยเอาเงินที่ไหน มาซื้อ นะคะ มาซื้อกันมาใช้กัน ไม่รู้ของไอ้พวกแบรนด์เนมเนี่ยของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่เด็กสมัยนี้ก็ติดของหรูกันนะคะ ที่เขากำลัง ออกเป็นข่าวนะคะ หน้าตาสวยแต่เป็นหนี้เป็นหนี้เป็นหนี้เป็นสินนะคะ ติดหรูอยากอยู่สบาย แต่ไม่รู้จัก หามาด้วยตัวเองก็ใช้บัตรเครดิต เด็กสมัยนี้ใช้บัตรเครดิตเป็นบ้าเป็นว่าเล่นนะคะ ป้านุชเคยสอนลูกนะคะว่า อะไรที่อยากได้ ถ้าไม่มีปัญญา จ่ายเขาคืนเขาภายใน1เดือน หรือ1อาทิตย์เอาแค่นี้กว่า ไม่ต้องไปซื้อ ชั่งใจไว้ จำเป็นไหม มันก็ไม่ได้จำเป็น ถูกไหมคะ คนเราเนี่ยเวลาเป็นหนี้เนี่ย เป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นหนี้บัตรเครดิต เป็นหนี้รถ เป็นหนี้บ้าน เป็นหนี้กู้เข้ามา ชีวิตหาความสุขไม่ได้นะคะ อย่างปนุษอาจจะเล่าให้เนิ่นๆก่อนตอนนี้ ว่าจะไปเล่าตอนที่ ปนุษปิดร้านเพราะอะไรอะไรยังไง ตอนนี้มาเล่าแบบใกล้ๆก่อนปนุษเคยปิดกิจการถูกไหมคะทำกิจการสปาที่แคนาดานี่แหละ นะคะเราก็ต้องผ่อนรถนะคะแต่บ้านเนี่ย สามีเก่าเนี่ยเขาเป็นคนจ่าย สรุปเนี่ยพอเราปิดร้านปุ๊บเราก็จะเป็นหนี้บัตรเครดิตค่อนข้างเยอะนะคะเพราะก็เอาดึงออกมา ทำงานนะคะแต่พนักงานทุกคนเนี่ยมีเงินเดือนจ่ายทุกคน ยกเว้นปนุษย์เนี่ยไม่มีเงินเดือน เปิดร้านตั้งแต่ปี 2007 2008 เปิดเต็มเปอร์เซ็นต์ เปิด 100% เต็ม 2009 2010 ต้องปิด เปิดแค่ได้ 2 ปี ถ้าอยากรู้มาติดตามช่องปนุษนะคะว่าอ้าวแล้วปิดทำไม มาฟังประเด็นกันนะคะแต่ตอนนี้มาเล่าเรื่องว่า ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ย ลำบากไหม ไม่ลำบากหรอกค่ะ ไม่ต้องกลัวด้วยนะคะบางทีการอยู่คนเดียวเนี่ยมันหาโลกความสงบให้ตัวเองมากกว่าการที่อยู่กันเยอะๆ และยิ่งอยู่กับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราเนี่ยอย่าไปอยู่กับเขาเลยค่ะ นะคะอยู่คนเดียวให้เป็นนะคะเพราะตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เกิดมาคนเดียวถูกไหมคะถ้าเราไม่มีคู่แฝดหรือแฝดตามมาถึงแม้ว่าเรามีพี่แฝดน้องแฝด สุดท้ายต่างคนต่างอยู่เมื่อเติบโตกันไปถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยปนุษมานั่งไต่ตองว่าเนาะชีวิตเราที่ตั้งแต่มาอยู่แคนาดาเนี่ยตั้งแต่แต่งงานมีสามีมามีผัวมาเนี่ย ชีวิตเหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด นะถึงมีก็เหมือนกับไม่มี มีลูกทุกวันนี้ความรู้สึกก็เหมือนไม่มี เพราะความผูกพันมันไม่มี นะคะ เพราะเรามาที่นี่เรามาทำงาน เพื่อจะส่งเสียให้เขาได้เรียนสูงๆ ส่งให้เขาอยากได้ในสิ่งที่เขาจำเป็นต้องมี ตอนที่เขาเรียนหนังสือ แต่ตอนนี้เขาโตกันหมดแล้ว หาเองได้แล้ว นะคะป้านุชยังตกใจว่าเขายัง กล้าที่จะมายืมเรา ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราโมแต่ให้ เราก็ให้ เขาก็ไม่รู้จักโต ถูกไหมคะ รักลูกเนี่ย ทุกคนรักค่ะ แต่คุณจะรักลูกในทางที่ผิดหรือทางที่ถูกอันนี้อยู่ที่คุณละ เพราะสุดท้ายเนี่ย ที่เมืองนอกนะมันจะมีรายการอยู่รายการหนึ่งที่เรียกว่าพ่อแม่รังแกลูก เคยได้ยินไหม พ่อแม่รังแกลูก ก็คือในกรณีนี้เด็กเนี่ยจะต้องไปอยู่บูตแคมป์นะคะ ไปอยู่ในค่ายที่ลดความอ้วน เด็กวัยรุ่นเด็กตั้งแต่อายุ 10 13 14 15 อ้วนมาก อ้วนฉุแล้วเป็นโรคเยอะ แล้วก็สังคมโดนเพื่อนบูลลี่ กัน กลับบ้านเขาก็จะด่าพ่อด่าแม่เขาว่าเธอทำร้ายชีวิตฉัน You ruin my life อ่ะ ก็โทษพ่อโทษแม่ นะคะ ฉะนั้นนะป้านุก็มานั่งคิดถ้าเราให้เราก็ให้เราก็ให้ เราเหมือนทำลายชีวิตเขาไม่รู้จักการต่อสู้กับภาวะสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้ที่โลกกำลังเป็นอยู่ อย่างที่พูดตอนไปที่คลิปที่แล้ว ถ้าเราไม่อยู่ เขาก็ต้องอยู่ให้ได้ ถูกไหมคะ เขาก็ต้องอยู่กันให้ได้ ฉะนั้นถ้าเรากลับ แล้วตัวเราล่ะ เราอยู่เมืองนอก เราอยู่ที่นี่ เราอยู่ไกล ถ้าเกิดเราตายไป เขาก็ไม่ได้มารับ รู้กับเรานะคะ จริงๆแล้วถ้าคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ย คิดให้ดีๆนะคะ เพื่อนฝูงที่อยู่ต่างประเทศตอนเนี้ย แล้วตอนนี้ประเทศไทย หาที่ยืนยาก หาที่ยืนอยู่ยาก หาชีวิตสงบก็ยาก แต่ตอนนี้เราอยู่ในต่างประเทศเนี่ย เราใช้ชีวิตยังไง คนอยู่เมืองนอกเนี่ย เขาไม่มานั่ง โอ้ เธอใส่ยี่ห้ออะไร เธอใส่แบรนด์เนมชื่ออะไร ไม่มีนะคะ คนไทยนี่ประมาณว่า เธอต้องมีโลโก้ เธอต้องมีแบรนด์ ต้องติดหรู ต้องติดแกรม นี่แปลก นะคะ คนรวยนะเขาไม่ต้องอวดกันค่ะ อย่างที่เขาพูดนะคะ อะไรอะ สตีฟ จ็อบส์ สตีฟ เหรอ ที่เขาเพิ่งเสียชีวิตไป หรือนักธุรกิจที่เขารวยจริงๆนะคะ เขาไม่มีเวลามาเลือกเสื้อผ้าวันนี้ใส่สีอะไร วันนี้ใส่แบรนด์เขาใส่สีดำ ไม่ดำก็ขาว จบ ไม่มีโลโก้ด้วย นะคะ เกงคิดว่าเด็กสมัยเนี้ย หรือคนรุ่นเนี้ย คุณเจนรุ่นเนี้ย จากนี้ไปอีกประมาณสัก ปีหน้าอะ 2 ปีให้ได้อะ จะยิ่งอยู่ยากเพราะตอนนี้ AI มันเริ่มเข้ามาละ AI เริ่มเข้ามาละมามี บทอริยบทกับคนทำงานในบริษัทกับคนที่ทำงานในโรงงานละ ของที่ขายในห้างก็จะเริ่มไม่มีละเพราะทุกวันนี้คนมันจะเข้าออนไลน์กันหมดถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะทำอาชีพอะไรแล้วแต่ที่เสริมขึ้นมาให้รีบทำ อะไรที่ขายออกแล้วเก็บเป็นเงินได้ให้รีบเก็บ หุ้นถ้าคุณไม่มีเงินเหลือพอที่จะซื้อก็ไม่ต้องไปเล่นนะคะป้านุชว่าจะไปปิดอยู่เนี่ย เพราะว่า ทำอะไรไม่เป็นมันก็ค้างอยู่งั้นสู้เอาเงินมาเก็บแล้วมาถือไว้ดีกว่าเผื่อเราจะต้องใช้ในความจำเป็น จะใช้คำพูดว่าโลกกำลังจะแตกไหมมันก็แตกมานานแล้วนะคะ ป้านุชนี่เป็นคนที่แบบ ถ้าคบกับใครเนี่ยอยากจะคบระยะยาว แต่เผอิญมีคนมี sixth sense อย่างว่า ถ้าคบแล้ว คุยแล้วเขาไม่อะไรกับเราเราก็จะไม่จะไปเซ้าซี้เขาเราก็อยู่ของเราคนเดียวค่ะ ป้านุชเนี่ยกินข้าวคนเดียวบ่อย เที่ยวคนเดียวก็บ่อยนะคะสมัยก่อนจะเที่ยวคนเดียวบ่อยนะคะมันไม่เห็นมีอะไรดังน่ากลัวเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราอยู่โลกนี้คนเดียวไม่ได้นะคะคุณลำบาก คนที่เราแคร์ที่สุดตอนนี้นะคะ คืองานของเราค่ะ ป้านุชเนี่ยแคร์ลูกค้าป้านุชมากเพราะว่าลูกค้าป้านุชเนี่ยเป็นคน จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่าอาหาร คนที่แคร์คือลูกค้า นะป้านุชทำงานด้านบริการงานด้านสปา นะคะ ส่วนไอ้คนที่ มีแต่มาเอา มาหยิบมายืมมาทำให้เราปวดหัว คนใกล้ตัว ป้านุชไม่คบแล้วค่ะ ปวดหัวไม่แคร์ด้วยนะคะอย่างที่บอกคลิปที่แล้วว่า รักตัวเองก่อนนะคะอย่าไปแคร์ว่าเขาจะไม่รักเราขนาดเราอยู่เขายังไม่รักเราเลยค่ะถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้ว เขาก็ลืมเรา ภายในกี่วันภายในกี่เดือนอ่ะให้1 ปีเขาก็ลืมแล้วค่ะ เพราะทุกคนเขาก็มีหน้าที่ของเขาถูกไหมฉะนั้นเราก็ต้องดูแลหน้าที่ของเรา investment your life investment your time นะคะก็คือลงทุนกับชีวิตตัวเองลงทุนกับสุขภาพตัวเองนะคะปีนี้ป้านุชบอกตัวเองแล้วว่า ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นพยายามจะลดหุ่นลด พุงลด ส่วนที่มันไม่จำเป็นออกนะคะแต่เผอิญช่วงนี้ช่วงเป็นฮอร์โมน ก็ยังเครียดอยู่ว่าพยายามที่จะไม่เครียดเพราะคนเป็นไทรอยด์เนี่ย เครียดมากก็ไม่ดีถูกไหมคะ ก็เลยอยากมาพูดว่าการที่เราอยู่คนเดียวอยู่ที่เมืองนอกเนี่ย ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะเพราะว่าชีวิตพวกเราเนี่ย ผ่านอะไรกันมาเยอะ นะคะถ้าคุณทำงานด้วยสุจริตไม่ใช่ทุจริตนะคะสุจริตสายขาวไม่เดินทางสายเทาสายดำอะไรที่เขาเรียกกันนะคะ พวกเราไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ลงทุนสุขภาพชีวิต สุขภาพสมอง สุขภาพจิตนะคะ สุขภาพร่างกาย แล้วก็สุขภาพเงินนะคะ 5 อย่างนี้คุณทำให้แข็งแรงเอาไว้นะคะ เงินคุณมีไม่จำเป็นไม่ต้องไปใช้ ไข่เดี๋ยวนี้ไปซื้อโหลนึงก็เกือบ10เหรียญละ เมื่อวานก่อนไปเดิน 8 เหรียญ 79 เซนต์ จากสมัยมาอยู่แรก 3 เหรียญ 3 เหรียญ 69 เซนต์ ตอนนี้ล่อไปเกือบจะ10 เซนต์แล้ว เดี๋ยววันนี้จะออกไปซื้อยาสีฟันสักหลอดหนึ่ง ยังไม่รู้เลยว่าจะหลอดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาเมาให้ฟัง โอเคไหมคะ ใครที่ติดตามช่องป้านุชนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วอยู่ในภาวะที่คล้ายๆกันที่เหมือนกันว่า ตอนนี้เงินที่เรามีอยู่เนี่ย เก็บไว้ใช้ให้ตัวเองค่ะ ยามที่เราป่วย ยามที่เราลำบาก คนที่เขาอยู่ไกลๆเนี่ย เขามาช่วยเรา เขามาช่วยอะไรเราไม่ได้หรอกค่ะ ช่วยตัวเองก่อนนะคะ อย่างน้อยคุณก็ต้องจ่าย Uber ไปหาหมอ จ่ายนางพยาบาล PSW มาดูแลเราที่บ้านนะคะ ถ้าใครรู้นะคะว่ากำลังหลวมตัวให้ใครยืมเงินนะคะ รีบทวงซะ หรือถ้าใครจะมายืมปฏิเสธไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวความรู้สึกว่าเขาจะโกรธ ไม่ต้องกลัวความรู้สึกว่าเขาจะไม่คบเรา ไม่เป็นไรค่ะ เพราะสุดท้าย เขาก็ไม่คบเราอยู่ดีค่ะนะคะ พยายาม อย่าให้คนอื่นมาสร้างปัญหาให้เราเครียด อายุเยอะแล้วค่ะ อายุพวกเราเนี่ย 50 บวกขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่ยาวขึ้นนะคะ อายุจะสั้นลงแล้ว ฉะนั้นใช้ชีวิต ที่เหลืออยู่นะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวปนุก็จะออกไปเดิน เอาเสื้อผ้าไปบริจาค สิ่งไหนที่มัน wasting your time your space นะคะ อะไรที่มันรกบ้าน รกหู รกชีวิต รกจิตใจ เอาไปโยนทิ้งค่ะ โอเคไหม เนี่ย อากาศดีดี เมื่อเช้าหิมะลง วันนี้แดดออกแล้วก็ขอโทษทีนะคะ หน้าอาจจะเป็น reflection เดี๋ยวถ้า กลับมาแล้วยังมีแดดน้อยๆเดี๋ยวจะมาเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงสายฝอปี 2005 ว่าปนุษย์น่ะ มีประเด็นยังไงกับคุณสามีเก่า นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าสามีเก่าคืออะไร สามีคนแรกที่พาปนุษย์มาเนี่ยเป็นฝรั่งนะคะ เป็นผู้ชายต่างชาติ พาปนุษย์มาแล้วก็มาออกลายนะคะ เกือบให้ปนุษย์เข้าคุก ตั้งเกือบ2รอบนะคะ 2รอบ 3รอบด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็มาติดตามกัน โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สู้ๆค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า โอเคไหม บ๊ายบาย ไปรับแดดกัน วิตามินดี